บรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ วันนี้เอาบรรยากาศมาให้ดูครับ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่น ร่มเย็นนะครับ ดอกไม้ต่างๆ นานาหลายชนิดเลยนะครับ อ๋อ มีสะพานข้ามน้ำอะไรนั้นด้วยเหรอ สะพานข้ามน้ำอะไรนั่นน่ะ ต้องไปข้ามไหม ไปไหม
ไปนะ ไปนะ
ไอ้ช่วงนี้มันน่าจะยังเป็นช่วงที่ยังดอกไม้ยังไม่ออกเนาะ ถ้าดอกไม้มันออกนี่สวยงามเลยครับ ไปได้ไหม ตรงนี้น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็ปล่อย โอ้
ปล่อยน้ำเหรอ
ไปไหม
ไม่ เขาปล่อยน้ำเหรอ
ก็ปล่อยแค่นี้ ข้างบน ด้านบนน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำไปใช้อุปโภคบริโภคทำเกษตรกรรม บรรยากาศดีๆ เนาะ ร่มเย็น